สวัสดีค่ะ มาเปิดห้องสมุดทำสมุดทำมือกันนะคะ วันนี้ขอสอนอะไรง่ายๆก่อนเป็นอย่างแรกก็คือวิธีการที่จะห่อปกสมุด โดยที่เราจะใช้สิ่งนี้นะคะ คือกระดาษแข็งที่ตัดมาแล้วเนี่ยขนาดพอดีกับเนื้อสมุดข้างใน แล้วก็อันนี้นี่คือหน้าปกที่วันนี้จะห่อให้ดูนะคะ เป็น หน้าหนึ่งจากหนังสือนิทานเก่าๆที่ไปซื้อมาจากจตุจักรอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไม่มีอะไรมากค่ะ นี่คือกาว พี วี เอ นะคะ เอ่อ เดี๋ยวกลับไปอ่านได้ในโพสที่เคยคุยไว้ว่าต้องใช้กาวอะไรยังไงบ้าง แล้วก็แปรงทากาว แค่นี้เองค่ะ ทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเอากระดาษแข็งนี้มาค่ะ อ้อ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้นะคะ คือสิ่งนี้ เอ่อ ขอเรียกว่ากระดาษกันเลอะ ก็คือกระดาษอะไรก็ได้ที่จะเอามาใช้กันกาวเลอะ พื้นที่ในการทำงานของเราแค่นั้นเองนะคะ เริ่มต้นก็คือทากาว พี วี เอ ค่ะ เอ่อ วิธีการทากาวเนี่ย สำคัญก็คือต้องทาให้ทั่วทั้งแผ่นนะคะ อย่าให้มีตรงไหนว่างเลย ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ทาไป เป็น กิจกรรม <laughs> ขั้นตอนที่สบายๆ ออกแรงได้เล็กน้อย อย่างที่บอกคือทุกทุกส่วนโดยเฉพาะมุมกระดาษนะคะ ทาให้ครบทั้งแผ่น โอเค พอเรียบร้อย เป็นโค้ดบางๆทั้งแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาแปะกัน วิธีการแปะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าการเลอะไอ้เจ้ากระดาษแผ่นนี้เนี่ย ข้างนี้มันเลอะกาวแล้วใช่ไหมคะ ก็กลับมาเป็นอีกข้างหนึ่งซะ เพื่อที่ว่าด้านนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลอะ เจ้านี่ก็จะไม่เปื้อนกาว เอาด้านที่จะใช้เนี่ยลงไปข้างในนะคะ แล้วก็คว่ำนี้ลงไป ชั่ว กะว่าอยู่ตรงกลาง แล้วก็ติด พอติดเสร็จปุ๊บ พลิกทั้งหมดขึ้นมาพร้อมกับกระดาษการเลอะนะคะ แล้วก็เจ้านี่ <laughs> bone folder ค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือว่า bone ใช้เป็น verb ว่าแปลว่ารีดกระดาษให้ติดกันเช่นนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่พลาดไม่ได้เพราะว่าจะทำให้กระดาษเรียบติดกัน เสร็จแล้ว สวยงามเรียบแนบสนิท ทีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้นี่อาจจะทริกกี้เล็กน้อย เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ คือเราจะ ตัดมุมกระดาษเพื่อที่เราจะพับทั้งสี่มุมเนี่ยเก็บเข้ามา วิธีการตัดดูให้ใช่ค่ะ อ่ะ อย่าตัดชิดขนาดนี้นะคะ รับรองพัง ให้กระเถิบออกมานิดนึงประมาณสักสามมิลสี่มิลนะคะ แล้วก็ตัด นี่ เห็นไหมคะ มันจะมีช่องเอ่อสเปซนิดนึงระหว่างขอบกระดาษแข็งกับขอบของกระดาษที่เราจะใช้ห่อนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมค่ะ ดูกันชัดๆ โอเค สี่ด้านเรียบร้อย ทีนี้จะมาพับค่ะ เอ่อ ใช้กระดาษ กันเลอะนะคะ วางข้างล่าง แล้วก็ทากาวด้านนี้ก่อน วิธีการพับเก็บหลายๆคนมีวิธีต่างกัน แต่วิธีที่เราใช้คืออย่างนี้ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมา แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ ก็จะได้มุมด้านนี้ที่เรียบติดแน่นเสมอ ทำทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทำสองด้านนี้ก่อน พอทำสองด้านนี้เสร็จเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าไอ้ตรงขอบที่เราตัดให้เกินไว้เนี่ย มันจะมีกระดาษที่โผล่ขึ้นมานิดนึงทั้งสี่มุมเลยนะคะ เห็นไหม เช่นนี้เนี่ย เพราะว่าไอ้เจ้ากระดาษที่เกินมาเนี่ยค่ะ เราจะใช้ในการเก็บมุมไม่ให้ไม่ให้กระดาษแข็งมันโผล่มาข้างนอกนะคะ วิธีการก็คือ เอานี่ค่ะ โบน กดด้านนี้ลงมาปิดทั้งสี่ข้าง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ พอกดแล้วก็จะได้อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเรียบติดลงไป อีกทีนะคะ เป็นอันเรียบร้อย ไม่มีทางที่กระดาษแข็งจะโผล่ออกมา เราก็จะดูไม่สวย เราก็จะพับอีกสองด้านที่เหลือเก็บลงไปค่ะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้หน้าปกสมุดแสนสวยหนึ่งอันนะคะ ขอบด้านในเก็บทั้งสี่ด้านเรียบร้อย ถึงขั้นตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือเอาเจ้านี่เนี่ยไป ทับไว้ในของแข็งๆ เช่นก้อนอันนี้คือ my book weight เอ่อ เป็นที่ทับกระดาษนะคะ ทับมาจากกระเบื้องห้องน้ำห่อกับกระดาษนิตยสาร ใช้ได้ผล วางทับอย่างนี้จนกว่าจะแห้ง พอแห้งเนี่ยค่ะ มันก็จะเรียบแล้วก็ ไม่งอ เพราะว่าความชื้นนี่มันหายไปแล้วตอนที่มันยังแบนๆอยู่ใต้นั้นนะคะ เท่านี้ก็จะได้ปกสมุดค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าผลงานสำเร็จแล้วจริงๆเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าทำมาให้ดูก่อนนี้นะคะ นี่จะเป็นปกหลัง ไอ้ที่เพิ่งทำเสร็จตะกี้นี้จะเป็นปกหน้า เพราะฉะนั้นเวลาสมุดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้คำถามคือแล้วข้างในนี้เราทำยังไง มีหลายวิธีนะคะ แต่ส่วนมากที่ใช้กันก็คือจะตัดกระดาษสวยๆอีกสักแผ่นหนึ่งที่มีไซส์เท่าๆกัน แล้วก็ทากาว พี วี เอ ด้านนี้แปะลงไปเป็นการปิด ก็เรียบร้อยสวยงามเช่นนี้ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราชอบทำเป็นการส่วนตัวก็คือ ห่อปกขึ้นมาอีกคู่หนึ่งนะคะ อันนี้ทำไปแล้ว ซึ่งมาจากหนังสือนิทานเล่มเดียวกัน แล้วก็เอามันมาทำเป็นปกในแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีปกทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ ทีนี้ยังเอามาถือมากไม่ได้เดี๋ยวจะงอ อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสมุดเราก็จะมีกระดาษแข็งทั้งหมดสี่ชิ้น จะทำให้สมุดหนักแล้วก็ดูมีความมั่นคงแข็งแรงสูงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเล่มหนึ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แป๊บนึงค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คืออสมุดที่เตรียมไว้สำหรับจะเย็บนะคะ เห็นว่ามีปกหน้า มีปกใน ใช่ไหมคะ ข้างหลังก็เหมือนกันก็คือมีปกหลัง มีปกใน แต่นี่แถมโบให้อีกหนึ่งเส้นไว้สำหรับคั่นหนังสือเวลาเขียนถึงไหนจะได้มี bookmark ได้นะคะ ส่วนข้างในนี้ก็คือกระดาษที่พับเป็นชุดๆ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอกว่าทำยังไง แล้วก็เตรียมไว้สำหรับการเย็บสมุด อย่างนี้ แบบนี้ค่ะ ส่วนสารหนังสือวิธีการเย็บ ขั้นตอนอื่นๆนะคะ ติดตามกันต่อไป จะพยายามทำคลิปมาแปะไว้ใน Facebook ให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายค่ะ